พอได้ระดับน้ำมันตามที่เราต้องการนะครับเราก็แค่ ยก ขวดนะครับขึ้นนะครับหรือว่า
Audio Jungle.
เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์การทำกันเลยนะครับก็มีขวดน้ำนะครับ1ใบนะครับแล้วก็สายยางนะครับ1เส้นนะครับ มาลงมือทำกันเลยนะครับก็จะเจาะนะครับ ปากขวดนะครับตรงนี้เจาะลงไปเลยนะครับ แล้วเราจะนำสายยางนะครับมาสวมนะครับลงไป ทำการนะครับเอา กาวนะครับมาอุดนะครับเพื่อไม่ให้อากาศนะครับ เข้าได้นะครับ อุดทั้งข้างนอกข้างในเลย พอกาวของเรานะครับแห้งนะครับ สนิทเรียบร้อยดีนะครับ ก็จะทำการเจาะอีกหนึ่งรูนะครับ ตรงนี้นะครับ เจาะลงไปเลย นี่นะครับ รูนี้นะครับเราก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลย แค่นี้เองนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ขวดนะครับ ไปเดี๋ยวไปทำการ ลองดูดน้ำมันนะครับออกจากรถกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดลองดูดน้ำมันออกจากรถกันเลยนะครับก็ดูดแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนะครับนำสายนะครับจุ่มเข้าไปนะครับในถังน้ำมันนะครับ แล้วทำการ อุดรูนะครับ อุดรูตัวนี้นะครับที่เราทำการเจาะไว้นะครับ อุดนะครับ แล้วบีบนะครับบีบขวด ทีนี้นะครับ เราก็เอาขวดนะครับ ลงมาต่ำกว่าระดับถังหน่อยนึงนะครับ แล้วทำการ เปิดรูน้ำมันนะครับ นี่นะครับ พอได้ระดับน้ำมันตามที่เราต้องการนะครับ เราก็แค่ ยก ขวดนะครับขึ้นนะครับ หรือว่าทำการเอานิ้วอุดรูนะครับ ตัวนี้นะครับ อากาศเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวน้ำมันเขาก็จะหยุดไหลเองนะครับ ผม นี่นะครับก็ทำง่ายๆนะครับ ที่ดูดน้ำมันนะครับ ออกจาก รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่า รถกระบะรถยนต์นะครับ อะไรก็สามารถดูดได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ จำนวนมากนะครับ ก็ใช้ขวดใหญ่นะครับ ก็สามารถดูดได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทดลองทำให้ดูนะครับ ขวดน้อยนะครับ ผม สามารถดูดได้ดีนะครับ ตอนเติมนะครับ ถ้าเราจะเติมนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ อุดเอานิ้วนะครับ อุดรูนี้ไว้นะครับ แล้วก็ เติมลงไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับถอดไว้แต่ฝานะครับ ขวดตัวนี้นะครับ เรา ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ เราเก็บไว้แต่ฝานะครับ แล้ว ก็ ใส่ ใต้เบาะไว้นะครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ยาม น้ำมันเราหมดนะครับ หรือว่าเราเจอเพื่อนๆรู้จักนะครับ หรือคนที่เราไม่รู้จักนะครับ เราต้องการจะช่วยเขานะครับรถน้ำมันหมดเราก็สามารถดูดน้ำมันนะครับ จากรถของเรานะครับ ไปช่วยเพื่อนๆนะครับ ที่น้ำมันหมดกลางทางได้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปดีมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ